สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาขออนุญาตแบ่งปันนะครับเกี่ยวกับเนื้อหา BEC ในหัวข้อของสัตบุรุษมาวัดก็เป็นบุญแล้ว ไปร่วมมิสซาที่วัดอย่างเดียวยังไม่พออีกหรอ อันนี้เป็นคำถามที่ผม ในฐานะที่เป็น brother ไปสอนคำสอนก็ได้ยินมาบ่อยเนาะได้ยินมาบ่อยว่าเราแน่นอนว่าทุกวันนี้โลกของเราเวลาก็เป็นเรื่องของสิ่งสำคัญนะครับของพี่น้องทุกคนพี่น้องบางคนก็ทำงานใช่ไหมเราต้องหาเงินเราต้องเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวมีภาระ เราไปวัดอย่างเดียว ยังไม่พออีกหรออันนี้มีคำตอบนะครับก็คือเมื่อเรารับศีลล้างบาปนะครับเราถูกเรียกร้องเนาะให้เป็นคริสตชน24ชั่วโมงแปลว่าอะไรแปลว่า มันไม่มีเวลาหยุดพักเนาะการเป็นคริสตชนของเรา เป็นคริสตชน24ชั่วโมงแล้วเป็นคริสตชนตลอดชีวิตจนกว่าเราจะตายไปแต่ผมเชื่อนะตายไปเราก็เป็นคริสตชนอยู่นะครับก็เราก็ไปอยู่กับพระ การมาร่วมมิสซาในวันของพระเจ้าก็คือวันอาทิตย์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคริสตชนนะครับเนื่องจากวิถีคริสตชนในฐานะลูกของพระเจ้าอาศัยศีลล้างบาปนั้นเป็นการดำเนินชีวิตโดยมี องค์พระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตนะครับผม ดังนั้นนะครับ เป็นข้อสรุปง่ายๆว่าคริสตชนต้องหล่อเลี้ยงชีวิตด้วยพระวาจาของพระเจ้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือศีลมหาสนิทซึ่งพี่น้องสามารถพบ2สิ่งนี้ได้ในไหนในพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นการปฏิบัติตามคำสอนของพระเยซูคริสต์เจ้าพระอาจารย์ของเราเราต้องมีความรักต่อพระเจ้าแล้วก็รักต่อเพื่อนมนุษย์อย่างที่พระองค์ทรงสอน แปลว่าทั้งหมดสิ่งที่พูดมานี้นะครับก็ไม่ใช่ข้อเรียกร้องที่หนักเกินไปแต่เป็นวิถีที่พี่น้องคริสตชนหรือว่าคริสตชนต้องปฏิบัติในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้าครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับเนื้อหา BEC ข้างต้นนะครับผมพี่น้องท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะ ติดตามเนื้อหา BEC ในหัวข้อต่อๆไปก็สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปนะครับผมก็วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ